สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ One World Observatory นะฮะ ก็คือตึก One World คืออะไร คือตึกที่สร้างขึ้นมาข้าง World Trade Center ซึ่งแน่นอนทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วว่ามันถล่มใช่ไหมครับ ทีนี้ผมมีคำถามมาให้คุณก่อนอื่นผมให้ดูวิวก่อนว่าวิวมันสวยมากนะครับข้างหลัง เนี่ยครับวิวมันสุดยอดมาก แล้วตึกเนี้ยนะครับที่คุณเห็นที่ผมชี้อยู่เนี่ย ก็คือตึกที่อ่า One World เอ่อตึก World Trade อันใหม่นะครับ ตรงนี้จะมี World Trade ขึ้นมาอีกหลายอัน คำถามที่ผมอยากจะถามคุณคือ ถ้า World Trade สองอันอันเก่าไม่ถล่มลงมา ผมจะได้มานั่งอยู่ในตึก One World อันใหม่นี้หรือเปล่า ตึก One World อันใหม่นี้สูงกว่า World Trade อันเก่า แล้วก็นะครับมีความสวยงามและยิ่งใหญ่มากกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าถูกสร้างขึ้นมาทีหลังแล้วก็ใหม่กว่านะครับ ตรงที่ World Trade เคยถล่มเนี่ยกลายเป็นอนุสรณ์นะครับ แล้วก็ตึกรอบๆนั้นก็ได้ขึ้นมา ซึ่งไม่มีวันจะขึ้นมาได้ ถ้าเกิดตึก World Trade ไม่ได้ถล่ม เพราะว่ามันจะไปบังกันนะครับ ทีนี้ผมต้องบอกก่อนว่าการที่ World Trade ถล่มไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยแม้แต่น้อย มีคนบริสุทธิ์ มีคนดีๆ เสียชีวิตมากมายมหาศาลจากเหตุการณ์นั้น และผมก็ขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งด้วย แต่ประเด็นที่ผมอยากจะฝากทุกคนไว้คืออย่างนี้ครับ เมื่อสิ่งหนึ่งหายไป นั่นคือการเปิดพื้นที่ให้สิ่งใหม่ได้เข้ามานะครับ ในชีวิตคุณนะครับ เวลาคุณกำลังจะสูญเสียอะไรไปหรือสูญเสียไปแล้ว ผมบอกเลยว่าตรงนั้นน่ะเป็นพื้นที่ว่างครับ เป็นพื้นที่ว่างที่คุณจะได้สร้างสิ่งที่งดงามมากขึ้น ยิ่งใหญ่มากขึ้น แข็งแกร่งและดีงามมากกว่าเดิมนะครับ อย่างเช่นคุณสูญเสีย คนคนนี้คุณรักไป มันไม่ใช่สิ่งที่ดีหรอกครับ เราทุกคนไม่มีใครชอบ แต่ตรงนั้นน่ะมันคือพื้นที่โล่งที่คุณอาจจะได้สร้างความเข้าใจในชีวิต สร้างความ รักนะครับมากขึ้นต่อผู้คนต่อมนุษย์นะครับ เพราะคุณรู้ว่าทุกคนก็ต้องสูญเสียเหมือนกัน สร้างความเมตตานะครับ สร้างความแข็งแกร่ง สร้างปัญญานะครับ หรือว่าสร้างความตระหนักในสัจธรรม ต่างๆของของความจริงนะครับของหรือของจักรวาลนี้อย่างเงี้ยนะครับ ตรงนั้นน่ะมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องสูญเสีย ถ้าคุณไม่สูญเสียการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้นนะครับ แม้แต่การสูญเสียเล็กๆน้อยๆอย่างความล้มเหลวหรือของหายหรือคุณอกหักนะครับ มีใครมาทิ้งคุณไป นั่นคือพื้นที่ใหม่ ถามว่าถ้าไม่มีคนมาบอกเลิกคุณหรืออกหักคุณ คุณจะมีโอกาสได้ไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่าและคบกับเขาหรือไม่ ก็ไม่เป็นไปไม่ได้ยกเว้นคุณจะคบสองของคนในเวลาเดียวกัน ซึ่งซึ่งอย่าทำนะมันไม่ดีนะครับ เอาเป็นว่านั่นแหละครับ เวลามีอะไรเสียไป อย่าลืมมองว่าคุณจะหาสิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่ ดี แล้วก็งดงามนะครับกว่าสิ่งที่หายไปนั้นได้หรือเปล่า หรือบางทีไม่ต้องเทียบหรอกครับ ชีวิตคนบางทีมันเทียบกันไม่ได้ แค่ทำเพื่อให้เกียรติคนคนนั้น อย่างเช่น คุณสูญเสียคนที่คุณรักมาก ๆไปนะครับด้วยด้วยสูญเสียไปจากชีวิตเขาเสียชีวิตเงี้ยนะครับ บางทีไม่ต้องหาสิ่งที่ดีกว่าเขาครับ แต่หาสิ่งที่เมื่อเขามองกลับมาแล้วเขาจะรู้สึกว่ามันงดงาม อย่างเช่น คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นจากเหตุการณ์นั้น คุณเป็นคนที่เข้าใจโลกมากขึ้น เมตตามากขึ้นทำอย่างนั้นได้ คุณก็จะเหมือน One World Center ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ คือเมื่อ World Trade ถล่มแล้ว คุณไม่ใช่งอแง คุณไม่ใช่โทษนู่นโทษนี่อ่อนแอ หรือฆ่าตัวตายตามนะครับ หรือเป็นโรคซึมเศร้า แต่คุณมองออกว่าการสร้างสิ่งที่งดงามและสูงขึ้น มันจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อคุณสูญเสียสิ่งที่เป็นสิ่งเก่าไปนะครับ ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่สุขสงบและทรงพลัง นี่คือข้อคิดจากขุนเขา สวัสดีครับ